คนข้างกายชอบตินะครับ จะรับมือยังไงนะครับ ใครที่กำลังเจอปัญหาคนรอบข้างเนี่ย เป็นคนชอบติชอบบ่นนะครับ ชอบโยนความผิดใส่เรา มีปัญหาก็โทษเราตลอด แล้วก็รู้สึกเครียดทุกครั้งนะครับ ที่เขามาด่าหรือมาตำหนิเรานะครับ แล้วก็สุดท้ายนี่คือเราจะหนีก็ไม่ได้จะเถียงก็ไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องเก็บความทุกข์ไว้ในใจ แล้วนานวันเข้ากลายเป็นแบบว่าเหมือนอาการซึมเศร้าหรือโรคต่างๆเลยนะครับ วันนี้ผมมีวิธีคิดที่จะช่วยให้คุณอยู่กับคนที่ มีคนรอบข้างนี่ชอบติชอบบ่นชอบคิดลบนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ให้คุณเข้าใจว่าคนที่มาติเราหรือคนที่มาบ่นเราเนี่ยเขาเนี่ยรู้สึกไม่ดีกับตัวเองอยู่เขาถึงทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยมันมีกลไกการมองโลกแบบพิเศษก็คือว่าเขาจะมองเห็นโลกภายนอกทุกอย่างเนี่ยผ่านการประเมินประสบการณ์ของตัวเองนะครับ ถ้าเขารู้สึกไม่ดีกับตัวเองในแบบไหนตอนไหน เขาจะมองรอบข้างเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าเขากำลังมีความสุขกับตัวเอง เขาเห็นใครก็ยินดีกับผู้คนมองเห็นด้านดีกับคนที่เขาพบปะตลอดนะครับ ถ้าเขากำลังรู้สึกแย่กับตัวเอง เขาก็จะสะท้อนมุมมองแย่ๆออกไปสู่ข้างนอก ไปใส่คนที่เขาพบเจอในช่วงเวลานั้น เพราะฉะนั้นคนที่กำลังเอาแต่ติแต่บ่นคนอื่นเนี่ยลึกๆแล้วเขากำลังตำหนิตัวเองอย่างรุนแรง คนข้างกายจะทุกข์ใจเป็นที่สุด เพราะว่าเขากล้าที่จะระบายสิ่งต่างๆออกมานะครับ เราจึงมองเห็นว่าเขาจะไม่ไประบายกับคนนอก แต่จะระบายจากคนข้างกายนะครับ วิธีการก็คือว่าเราให้มองตัวเองเนี่ยเหมือนเป็นกระจกสะท้อนเขาอะไรที่เขาพูดเนี่ยแสดงว่ากำลังสะท้อนสิ่งที่เขาคิดไปสู่ตัวเขานะครับ เวลาเขาบ่นมาที่เราให้เราเห็นตัวเองเป็นตัวเขานะครับ เป็นคนที่มาบ่นและเขารู้สึกว่าเขากำลังพูดกับตัวเองนะครับ วิธีการคือเราพยายามทำตัวให้เหมือนเขาบุคลิกให้เหมือนเขา ให้เขารู้สึกว่าเขากำลังพูดกับตัวเอง แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะหยุดบ่นเอง ข้อ2คือการติหรือการบ่นเนี่ยเป็นการระบายอารมณ์ความทุกข์อย่างหนึ่งนะครับ เวลาคนเราเนี่ยมีความทุกข์ใจภายในเนี่ยโดยเฉพาะความทุกข์ที่เกิดจากการตำหนิตัวเองเนี่ยความทุกข์มันก็เหมือนเป็นพลังงานชนิดหนึ่งเหมือนไฟเหมือนความร้อน มันต้องการการระบายออกพลังงานเนี่ยมันอยู่ข้างในไม่ได้มันต้องการการระบาย ไม่งั้นพลังงานจะสะสมและก็กลายเป็นแบบว่าทำลายร่างกายตัวเขานะครับ นานวันก็เหมือนสารพิษนะครับทำให้เกิดแบบโรคภัยไข้เจ็บหรืออาการเจ็บป่วยรุนแรงทางจิตใจต่างๆครับ คนเราเนี่ยพอทุกข์ใจมากๆมีความทุกข์ในใจเนี่ยเราจะต้องหาทางระบายนะครับโดยมีหลายแบบด้วยกันนะครับ บางคนก็ใช้การกินอร่อย บางคนก็ใช้การมีเพศสัมพันธ์ บางคนก็ใช้การเสพยาเสพติด หรือการกินเหล้า การดูหนัง การดูละคร การดูซีรีส์ เล่นเกมนะครับ แต่บางคนเขาใช้วิธีบ่นหรือตำหนินะครับ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่คนคนหนึ่งจะระบายความทุกข์ในใจนะครับ เราจึงมักเห็นบ่อยๆ ก็คือคนขี้บ่นหรือคนชอบตำหนิคนเนี่ย คนพวกนี้จะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เราจึงเห็นคนแก่ขี้บ่นเนี่ยเขาดูแข็งแรงมากเพราะว่าความทุกข์เขาถูกระบายออกไปหมดแล้ว ถ้าเราสามารถมองเห็นว่าเนี่ยมันคือการระบายความทุกข์ของคนรอบข้างเนี่ย บางทีเนี่ยเวลาเราเจอคู่ชีวิตเราหรือเจอพ่อแม่เราหรือเจอญาติพี่น้องเราเนี่ยเขาบ่นอะไรใส่เราเนี่ยเรามองว่าเขาก็กำลังเป็นที่ระบายเราสามารถทำให้เขาดีขึ้นนะ บางทีถ้าเกิดเรารักคนตรงหน้ามากขึ้นเนี่ยคำบ่นที่เขาบ่นออกมาเราจะไม่รู้สึกเรารู้สึกว่าเราได้ทำอะไรเพื่อเขาบ้างอะไร บางทีวิธีการคิดคืออย่ามองเห็นว่า ไม่ต้องไปคิดว่ามันเป็นถูกหรือผิดเขาถูกเราผิดอะไรเนี่ยมองว่าเราเป็นช่วยการปลดทุกข์อย่างหนึ่งอย่างเช่นเวลาเราเห็นคนน่าสงสารเด็กกำพร้าหรือเราเห็นขอทานที่เขาไม่มีตังค์กินข้าวเรายังเอาเงินให้เขาไปได้กินข้าวเรารู้สึกว่าเราอยากช่วยคนให้พ้นทุกข์เช่นเดียวกันนะครับกับคนที่ระบายความทุกข์ด้วยการบ่นเนี่ยถ้าเกิดเรามองว่านี่คือการคลายทุกข์ชนิดหนึ่งเราก็อาจจะยินดีช่วยเขานะครับแล้วก็ถ้าทนไม่ไหวมากๆกับสิ่งนี้เนี่ยเราก็ถอยออกมานะครับจนเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วเราก็ค่อยกลับไปใหม่นะครับไม่ต้องไปมองถูกกับผิดนะครับข้อ3คือว่าที่เราทุกข์ใจมากๆกับคำบ่นคำติเนี่ยจริงๆแล้วคำบ่นคำติเหล่านั้นอ่ะมันเป็นคำที่เรากำลังบอกกับตัวเองเหมือนกันอาจจะมีครั้งหนึ่งนะครับคำบ่นคำติเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะทะลุตัวเราถ้าเราไม่เป็นสิ่งนั้นถ้าประโยคนั้นเนี่ยมันทำแล้วจี๊ดหัวใจเราเนี่ยแล้วทำให้รู้สึกแย่ทำให้รู้สึกปรี๊ดได้เนี่ยจริงๆแล้วนะเรารู้สึกว่าคำนั้นมันจริงเพราะว่าอาจจะมีครั้งหนึ่งในชีวิตเราเคยทำสิ่งนั้นแล้วก็เรารู้สึกว่ามันไม่ดีมันแย่แล้วก็เราก็จดจำว่าสิ่งนี้มันไม่ดีมันทำให้เราเนี่ยทุกครั้งที่เวลาใครมาเนี่ยเหมือนเป็นแผลที่เราสร้างเองแล้วก็ใครมาจี้ทาเกลือใส่หรือทำให้เราแสบอีกครั้งนะครับส่วนใหญ่คำบ่นหรือคำตำหนิเนี่ยจะไม่สามารถทำร้ายเราได้ถ้าประโยคเหล่านั้นเนี่ยเราไม่คิดว่าเราเป็นนะครับเช่นเวลามีคนมาบ่นว่าเราไม่รับผิดชอบถ้าเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราทำหน้าที่ดีแล้วเนี่ยเราทำอย่างไม่ขาดตกบกพร่องเราจะไม่รู้สึกคำตำหนิเหล่านั้นจะไม่ทำร้ายเราได้เลยแต่เป็นเพราะว่าเรายังรู้สึกแย่นะครับยังทำดีได้ไม่พอน่าจะทำดีกว่านี้พอมีใครมาจี้จุดนี้ทำให้เราเจ็บเพราะไปตรงกับสิ่งที่เรากำลังเป็นนะครับถ้าอยากสงบสุขนะครับก็แค่รับฟังถ้ามันเป็นเรื่องจริงเราก็ปรับปรุงถ้ามันไม่จริงก็ทำตัวนิ่งๆพูดขอบคุณแล้วก็ถามว่าต้องแก้ตรงไหนอีกอย่างนึงนะครับที่จะช่วยได้คือว่าเวลาเขาบ่นบ่นบ่นมีหลายเรื่องเนี่ยถามเขาทีละเรื่องว่าตกลงจะให้แก้ตรงไหนเดี๋ยวถ้าแก้เสร็จเดี๋ยวฉันจะแก้เรื่องต่อไปต่อก็คือขอเป็นทีละเรื่องนะครับจริงๆเนี่ยคนที่มาบ่นเบื้องหลังของการบ่นจริงๆก็คือเขาต้องการเห็นเราเป็นคนสำคัญเขาต้องที่เราละเลยที่จะพูดกับเขาละเลยที่จะเห็นความสำคัญเขาเนี่ยถ้าเราให้ความเป็นคนสำคัญกับเขาได้ถ้าเราให้ความสนใจเขาได้เนี่ยเขาก็จะไม่บ่นเรานะครับแต่บางทีคนที่มีอารมณ์รุนแรงกับเรื่องนี้เวลาถูกตำหนิหรือถูกบ่นเนี่ยจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เนี่ยมันจะทำให้กลายเป็นเรื่องบานปลายเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะต้องใช้การโค้ชชิ่งปลดล็อกเพื่อจะทำให้แก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับสำคัญก็คือว่าเราชื่นชมตัวเองให้ได้ก่อนแล้วก็เราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยจะไม่ต้องตำหนิใครนะครับ